สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่วิชา Insight Music นะครับในระดับมัธยมศึกษาปีที่ สาม หรือว่าเกรด เก้า นะครับ วันนี้นะครับทุกคนอยู่กับผมนะครับมาสเตอร์สุขนัทโพสีสุขนะครับ จะเป็นคุณครูผู้สอนเรานั่นเองนะครับ หลังจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เราได้เรียนรู้ในส่วนของภาพรวมของบทเพลงที่เราจะเรียนกันในเดือนนี้นะครับ คือบทเพลง The Blacksmith นะครับ วันนี้เนี่ยมาสเตอร์ก็จะ สอนพวกเรานะครับในส่วนของจังหวะแล้วก็เจาะไปทีละท่อนทีละท่อนนะครับ เนื่องจากเป็นเพลงเกรดเก้านะครับ ก็จะมีความยากมีความซับซ้อนมากกว่าเกรดอื่นๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเรามาลองฟังโน้ตเพลงกันทั้งเพลงก่อนเลย เดี๋ยวมาสเตอร์จะลองร้องให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับ เราลองมาร้องไปพร้อมกันเลยนะครับ one two three โซโซมีโซโซมีโซโซฟาเร ฟาฟาเรฟาฟาเรฟาฟามีโดหยุดโดมีโซลมีโซลโดโซลโดมีโดหยุดโซลโดโซลมีโซลฟาเรโซลมี ย้อนโดมีโซลมีโซลโดโซลโดมีโดหยุดโซลโดโซลมีโซลฟาเรโซลโด หยุดหยุดนะครับ หลังจากที่เรา ทบทวนบทเพลงไปทั้งเพลงแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการทบทวนจังหวะกันนะครับ จังหวะในบทเพลง The Blacksmith นะครับ จังหวะแบบแรกนะครับวิธีแบบแรกคือง่ายๆมากเลยครับ ก็จะเป็น one two three four ธรรมดานะครับ ลองดูนะครับ one two three four one two three four one two three four ครับ เป็นอะไรที่พื้นฐานมากๆนะครับ คงจะได้ร้องกันมาตั้งแต่เกรดเจ็ดแล้วเนาะแบบนี้นะครับ เราไปลองดูแบบต่อไปกันเลยนะครับ แบบต่อไปเนี่ยจะมีความยากนิดหนึ่งครับ คือจะเป็น one a two นะครับ one a two นะครับ เราจะร้อง e and เนี่ยจะเก็บไว้ในใจร้องในใจนะครับ จะร้องแค่ one a two นะครับ เดี๋ยวลองเราลองมาดูกันใน ประโยคเลยนะครับ one two three four one two a three four อีกทีนะครับ เด็กๆจะสังเกตว่า e and เนี่ย มาสเตอร์ไม่ได้ร้องนะครับ เก็บไว้ในใจ แต่มันจะเป็น มันจะเป็นอะเนี่ยจะเป็นกระตุกกระตุกนิดหนึ่งนะครับ ลองดูอีกทีนะครับ One two three four one two three four นะครับ ลองไปดูแบบต่อไปกันนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของลักษณะลักษณะสัญลักษณ์ต่างๆ ที่มีในบทเพลงนะครับ แบบแรกนะครับ เราเรียกว่า repeat นะครับ repeat คือตรงตัวเลยครับ เราก็จะย้อนนะครับ พอเราเจอสัญลักษณ์นี้ปุ๊บเนี่ย เราก็จะย้อนไปสู่ ตรงที่มีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ และอันต่อไปนะครับ first ending กับ second ending นะครับ ในภาษาดนทางดนตรีเนี่ยที่เป็นภาษาอิตาเลียนเนี่ยเขาเรียกว่า prima volta นะครับ หรือว่า หรือว่า first ending นะครับกลายเป็นอันนึงคือ seconda volta นะครับ หรือว่าเป็น second ending ก็ตรงตัวนะครับ เด็กๆอาจจะต้องตาไวนิดนึงนะครับ เวลาที่เด็กๆเห็นเครื่องหมายย้อนแล้วก็เครื่องหมาย first ending กับ second ending นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจังหวะทั้งเพลงในส่วนของเพลง The Blacksmith กันเลยนะครับ one two three four up one two up three four up one two pause four up one two up three four up one two pause four up one two up three four up one two pause four up one two up three four up one two pause four up one two up three four up one two pause four up one two up three four up one pause pause ประมาณนี้นะครับเด็กๆสำหรับจังหวะของทั้งบทเพลงนะครับ ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการอ่านจังหวะในส่วนของบทเพลง The Blacksmith นะครับ เด็กๆจะสังเกตว่าจะจะมีจังหวะที่ค่อนข้างซับซ้อนมากขึ้นนะครับ จะเป็น ตัวคาเบ็ดหนึ่งชั้นประจุดกับคาเบ็ดสองชั้นนะครับ มันจะมาคู่กันเสมอนะครับ ถ้าเด็กๆตามไม่ทันนะครับมาสเตอร์แนะนำให้เด็กๆเนี่ยลองทบทวนดูนะครับ คงไม่ได้ยากเกินไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับมาสเตอร์สุขนัทนะครับและทีมงานคุณครูดนตรีมอต้น ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเราต่อกันใหม่ในส่วนของสัปดาห์หน้านะครับ จะเป็นการร้องโน้ตเพลงนะครับ แล้วเราพบกันใหม่นะครับ ทุกคน สวัสดีครับ
Singing for a song. Will you help him change the world?